กูต้องพูดให้ได้เลยว่าอีนี่มันอ้วนกูต้องกูต้องทักแล้วเห็นเห็นเพื่อนมาแต่ไกลเลยว่าพอเจอปุ๊บสามสองหนึ่งมึงอ้วนจังนะอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ประเด็นร้อนมากทุกคนก็คือถ้าไม่ดูก็คือไม่ได้
ออนไลน์ มันร้อนยังไงมันร้อนยังไงเนี่ยจะทำท่าร้อนให้ดูสิ
มัน มัน
เออ
ร้อนแบบ so hot เลยประเด็นนี้ก็คือ real size beauty เป็นประโยคเด็ดของใครคะ
Real Size Beauty แอมอัญชลีสกแคมิสนะคะ ก็คือ Miss Universe ปี สองพันยี่สิบเอ็ดของนับขึ้นไปนะคะ
ยี่สิบเอ็ด
ที่น้องเนี่ยได้มีการผลักดันความหลากหลายทางด้านรูป่ร่างนะคะ
ใช อือหือ
เข้าไปสู่เวทีระดับสากลอย่าง Miss Universe นะคะแต่ประเด็นมันกลับ
ถูกต้อง ใช่ แตกเป็นสองฝั่ง
ใช่ พอประกวดจบแล้วเนี่ย
อืม
น้องเนี่ยไม่สามารถไปถึงรอบลึกๆได้อย่างเงี้ยฝั่งที่มีการโจมตีมาเนี่ยไม่ยอมรับอย่างจริงจังสักทีอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ อืม ก็คือยังไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว real size beauty เนี่ยคืออะไร
ใช่
ดังนั้นวันนี้เราก็จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์การที่เราอาจจะโดนแบบบูลลี่หรือโดน body shaming คือแบบเป็นการวิจารณ์ร่างกายอะอ้วนไปผอมไปก็คือเหมือนไม่ได้เป็นตาม
บูลลี่เนาะ อ่ะ ไปอย่างเงี้ย
beauty standard ที่เขาตั้งไว้
และอีคนที่ตั้งไว้ก็ไม่รู้จะตั้งไว้ทำไมด้วยนะอี beauty standard เนี่ยถูกไหมอือหือ
เนี่ยจริงๆทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเองใช่ไหมคะพี่ตี้อ๋อสวยมากโอ้โหผมยาว
ใช่ โอ๊ยปวดคออ่ะ <laughs> อืม
เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์การโดน body shaming การบูลลี่ต่างๆ
ใช่
เชื่อว่าทุกคนอะตั้งแต่วัยเด็กจนตอนเนี้ยก็ยังโดนอยู่นะไม่ใช่ไม่โดน
อืม ใช่ก็โดนอยู่ตลอด
อะ ถามคุณตี้ก่อนว่าเคยโดน body shaming ในรูปแบบไหนบ้าง
สำหรับตัวตี้นะตี้ก็จะเราอาจจะโดนทักตั้งแต่เด็กๆนะว่าแบบทำไมอ้วนจังทำไมแบบอะไรอย่างเงี้ยจังเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าแย่อยู่ช่วงนึงเลยนะคะต้องบอกว่าช่วงมหาลัยอ่ะมันเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับเราอะเนาะ
อ่า อืม อืม อืม
มันมีหลายๆอย่างทำให้เราต้องรู้สึกว่าแย่อะเคยหนักสุดขนาดที่ว่าอยากผอมมากๆอ่ะจนต้องหลงผิดไปกินยาลดความอ้วนอย่างเงี้ยใจสั่นเรียนไม่รู้เรื่องเงี้ยก็มีหนักๆก็แบบกินข้าวเสร็จอ่ะแล้วล้วงคออ่ะล้วงคอตัวเองให้อ้วกเพราะคิดว่าถ้าผอมแล้วจะสวยอย่างเงี้ย
ยาลดน้ำหนักอืม อ่า ใช่
แล้วแบบสุขภาพไม่ได้ดีเลยอะไรเงี้ยแบบเพราะเรารู้สึกมันลดน้ำหนักผิดวิธีอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือเป็นโรคกระเพาะ
อืม ใช่
ถามว่าเรามีความสุขกับตรงนั้นจริงๆไหมมันก็ไม่ได้รู้สึกดีไปกว่าตอนที่เราอ้วนหรืออะไรกันตอนนั้นอะไรเงี้ยเนาะแต่มันกลายเป็นว่าเราไปฟังเสียงคนอื่นจนให้มันแบบรู้สึกแบบกดดันตัวเราอย่างเงี้ย
อ่า อืม
พอเราคิดลบมากๆใช่ไหมน้องมุกมันทำให้เราอะรู้สึกแย่จริงๆนะจนถึงขั้นว่าเราทำอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จอะเพราะเราคิดว่ารูปร่างหน้าตา
อ่า
ไม่ดีคนเลยแบบว่าไม่ให้การยอมรับเราอย่างเงี้ยก็มาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเออเราควรพอกับอะไรแบบนี้แล้วอะรูปร่างเราแบบเดิมอะมันก็ไม่ได้แย่อะไรหรือว่ามันก็ไม่ได้กระทบต่อสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันอะปล่อยผ่านกับการที่แบบคนจะมาพูดว่าเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็มีความสุขกับการกินมากขึ้นมีความสุขกับการทำงานพอเราได้กินอะการทำงานมันก็แล่นขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ทำงานได้ดีมากขึ้นด้วยนะเอาจริงๆเพราะเราแบบไม่กดดันตัวเองแล้วก็ไม่มีความเครียดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 ใช่ อืม
อืม
อย่างมุกนี่ก็มีจำได้เลยประถมคือทุกคนอาจจะหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักปากนิดจมูกแต่เราแบบปากโจ๋ปากห้อยนิดนึงดูจากตอนนี้
อืม อ่าฮะ
นะคะแต่ตอนนี้ก็คือทุกคนแย่งกันฉีดฟิลเลอร์สุดอืมตอนเด็กๆโดดมันมีเพื่อนเข้ามาใหม่ตอนกลางเทอมแล้วช่วงนั้นเรียกกันอีห้อยอีมุกห้อยอันนี้คือที่บ้านก็ไม่เคยรู้นะเพราะไม่เคยเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นซื้ออีกล่องดินสอที่เป็นเหล็กอะเพื่อนพูดอะไรอยู่ไกลปาเลยมึงเรียกกูอีห้อยเหรอปาเข้าคิ้วเพื่อนบัก
สุด อือหือ อ่าฮะ
และอีนี่ก็หน้าเสียแล้วเพื่อนก็หน้าแบบโอ๊ยเจ็บมากใจดีสู้เสือก็มึงด่ากูอะ
ใช่เนี่ย
ก็มึงด่ากูอันเนี้ยคือแบบฝังใจมากนะแบบด่าไอ้ห้อยนะอะไรเงี้ยคือตอนเด็กไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย
เนี่ยอะอย่างของมุกเนี่ยก็คือวันนั้นอ่ะมันทำให้เกิดเอฟเฟกต์ว่ามุกอ่ะโมโห
ใช่โมโหฟิวขาด
เลยเลือกที่จะปฏิบัติกับเขาไปแบบนั้นเพราะว่าเขาอ่ะอ่ะคุณไม่ได้คิดว่าอะไรแบบอาจจะเป็นการแซวกันเล่นๆอาจจะแบบว่าก็เป็นเพื่อนกันก็แซวกันอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบ
ใช่ อืม เออทำไมพูดไม่ได้
เนาะมันมันมันไม่ควรอย่างเช่นแบบทำไมวันนี้แบบแต่งหน้าจัดจังหรือว่าทำไมแต่งตัวแบบนี้ใส่เสื้อตัวเดิมอีกแล้วหรือว่าแบบว่าขาลายแล้วยังกล้าใส่กางเกงขาสั้นทำไมตัวลายทำไมกล้าใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นแบบเราไม่ควรไปทักเขาเพื่อให้เขาแบบเสียความมั่นใจอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ เออ อืม ใช่ ถูกต้อง
เวลาเจอเนาะลองลองเปลี่ยนคำทักกันเป็นถามว่าสบายดีไหมอะไรเงี้ยช่วงนี้โอเคหรือเปล่าไปเที่ยวไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
เออทำงานเป็นยังไง เอออย่างนั้นดีกว่า
แบบว่า ใช่อย่าหรือว่าถ้าเห็นแล้วคันปากจริงแบบมันยุบยิบยุบยิบหืมฉันต้องพูดให้ได้เลยอีนี่มันอีนี่มันฉีกปากมาหืมปากตุ๋ยเราเข้าห้องน้ำดูนะแล้วพูดกับตัวเองว่าเออหน้ากูก็ไม่ไม่ได้ดีไปกว่าเขา <laughs> บอกไปไปดูไปดูตัวเองในกระจกก่อนนะเราลองคิดเราลองไปคิดดูกลับกันไหมว่า
เออ เออ
ถ้าฉันฉีดมันอาจจะสวยแบบนั้นบ้างนะอะไรเงี้ยอย่าไปหาแบบกูต้องพูดให้ได้เลยอีนี่มันอ้วนกูต้องกูต้องทักแล้วเห็นเห็นเพื่อนมาแต่ไกลเลยว่าอุ้ยอีนี่อ้วนขึ้นต้องกูต้องทักแล้วว่าพอเจอปุ๊บสามสองหนึ่งมึงอ้วนจังนะอย่างเงี้ยไม่เอาอย่าไปหาทำเรามาพูดอย่างเงี้ยนะ
เออ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยไปพูดหรือทำให้ใครเขาเสียใจ
เราก็เค
มันก็เคยคือทุกคนอ่ะมันก็เคยแต่พอต้องใช้ว่าพอเราโตขึ้น
ย เราจะคิดเออ
วุฒิภาวะมันมีมากขึ้นอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบว่าไต่ตองคือเรื่องที่ผ่านมามันไปแก้ไขอะไรไม่ได้
ใช่
แต่สมมติว่านึกได้ไงว่าเอ้ยเราเคยพูดกับมุกเราเคยอาจจะบอกว่าเฮ้ยมุกทำผมสีนี้ไม่โอเคอย่างเงี้ย
อืม
หลังจากพอเราคิดได้ปุ๊บอะหลังจากเนี้ยเออที่ดีขึ้นต่อกันว่าแบบว่าเฮ้ยโอเคนะผมแบบผมผมสวยผมแบบผมดีนะอะไรเงี้ยถ้าอยากเตือนก็แบบว่าระวังผมเสียนะถ้าพี่ถ้าผมเสียเนี่ยพี่มีตัวที่ใช้อยู่นะที่ใช้ดีอย่างเงี้ย
เราจะพูดในสิ่งที่ดีขึ้น โอ้ปริ้ง อื ม เออ ใช่อ่ะแนะนำเลย
เพราะว่ายิ่งเป็นคนที่ใกล้ตัวพูดกันเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าบางทีอ่ะเออมันจี๊ดใจมากกว่าเพราะว่าคือยิ่งสนิทมากอ่ะเราเลยอาจจะมองข้ามความรู้สึกของเขาไปใช่ป่ะพอพูดไปเราคิดว่าแบบว่าเฮ้ยกูพูดเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย
ใช่ จี๊ดใจ เออ ก็ปกตินี่เออ
ใช่แต่ยิ่งเป็นเพื่อนเราอ่ะเราต้องยิ่ง save ใจเขาว่าว่าแบบว่าเราควรจะรู้ที่สุดว่าเพื่อนเราอ่ะแบบว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง เป็นยังไง โอเค มาถึงเรื่องการรับมือถ้าเราโดน
อือหือ
body shaming หรือว่าโดนบูลลี่อย่างเงี้ย
เอาจริงๆอะเนาะมันก็มีทางเลือกไม่เยอะอะมันก็มีสองอย่าง
อืม ถูก
ไม่ปะทะไปเลยอะก็คือปล่อยผ่านซึ่งแต่ละวิธีอะมีผลลัพธ์ที่ต่างกันอะอะอย่างสมมตินะอย่างเราเคยปะทะอย่างเงี้ยเขามาว่าเราว่าอ้วนอะไรเงี้ยแล้วเรากับแล้วไงอะที่พี่แบบว่าตัวเตี้ยอย่างเงี้ยหนูยังแบบมันก็กลายเป็นว่าเราอะ body shaming เขาอีกเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นประเด็นที่ไม่จบไม่สิ้นว่าแบบพอมาเจอกันเนี้ยมันก็มันจะกลายเป็นทุกครั้งที่มาเจอกันอะมันก็จะเป็นแบบ
อืม มีผลที่ตามมาอืม อืม ไป body shaming เขาเออ
toxic relationship แล้วมันก็อาจจะมีการแขวะกันทุกๆครั้งอะไรเงี้ยถ้ารับมือตรงนั้นได้หรือคิดว่าแบบเราไม่โอเคแล้วจริงๆแล้วอยากตัดกับเขาไปแล้วจริงๆอะ
ถูกต้อง อืม อืม
ก็โอเคนะแต่ว่าถ้าแบบเป็นคนที่เราสนิทมากๆเงี้ยพี่ว่าวิธีเนี้ยมันอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือถ้าบางคนที่แบบพูดจนแบบว่าน่ารำคาญแล้วอะไรเงี้ยก็บอกไปเลยว่าเป็นอะไรเป็นอะไรนี่
ไม่ได้ผลอืมใช่ไหม <laughs>
ใครน้ำหนักอยู่ที่ใครอยู่ที่ฉัน
ทำไมเป็นหนักบนหัวเธอ
ฉันฉันอ้วนแล้วเสื้อผ้าใครซื้อให้ฉันซื้อฉันทำศัลยกรรมใครจ่ายฉันจ่ายแล้วเป็นอะไรถามไปเลยค่ะว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยบอกไปเลย
ฉันจ่าย สำหรับหนู ถ้าสมมติว่ามีคนมาบอกว่า เอ้ย ทำไมช่วงนี้ดูอ้วนจัง หนูก็จะตอบกลับมาว่า ใช่ค่ะ ช่วงนี้ติดบุฟเฟ่ต์ ติดขนม กินข้าวเสร็จต้องล้างปากด้วยขนมทุกอย่าง เพราะว่าไม่งั้นจะสันดานไพร่เนาะ
อืมแต่นั้น
อะไรอย่างงี้ แล้วก็พูดไปเลย อู้ แต่ช่วงนี้พี่ผอมนะคะ พี่ทำอะไรมา เข้าฟิตเนสเหรอ อู้ แนะนำนิดนึง อ่ะ เราก็จะเป็นในการที่ว่าบวกเจอบวก
เราจะบัว
เนาะ อาจจะได้ผลดีก็ได้ เขาอาจจะแบบ อ่า ไปพูดถึงเรื่องฟิตนงฟิตเนสที่เขาเข้า หรือว่าจะแบบขอบคุณเรากลับด้วยซ้ำว่าแบบ อุ๊ย ชมเขา อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถรับมือได้นะคะ
เหมือนเวลาเราฟังอ่ะเราจะแยกแยะเจตนาของคนที่เขาเข้ามาทักเราแบบเนี้ยได้ไงมันก็จะรับมือไปตามสถานการณ์อย่างเงี้ยก็ได้
อืม อืม ใช่
เพราะอย่างบางคนอ่ะเขาจงใจที่จะมาบูลลี่เราเลยอย่างเงี้ย
อืม
นี่ว่าปะทะไปบ้างก็ดีเหมือนกันนะทำให้เขารู้ว่าฉันก็ไม่ได้โอเคนะกับสิ่งที่คุณมาทำมากดฉันลงอย่างนี้อะไรเงี้ยแบบหรือแบบว่าเขามาในแง่ของความแบบหวังดีเขาเห็นว่าเราดูเหนื่อยง่ายหรืออะไรเงี้ยเราแค่ลองรับฟังเขาหน่อยไหมเขาอาจจะมีอะไรดีๆมาบอกเราอย่างเช่นแบบว่าเออแบบลดน้ำหนักกันนะอะไรเงี้ยแบบว่า
ใช่ ฉันก็ไม่ได้ยอมเธอตลอดนะอืม ใช่ใช่ ใช่ เอาไหมเนี่ยพี่
เออสุขภาพเราดีขึ้นอย่างเงี้ย
เอออืม
ซึ่งซึ่งบางคนที่เขามาบอกให้เราออกกำลังกายอะเขาไม่ได้หมายความว่าอยากจะให้เราผอมก็เป็นไปได้คือเหมือนเขาแค่อยากให้เราแบบมาดูแลสุขภาพให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เพราะเราเป็นหมูที่แข็งแรง
ใช่
<laughs>
ให้ดูเจตนาของคนที่พูดแล้วกันค่ะว่าอ่าเรายังไงแต่ถ้าเราไม่โอเคจริงๆเงี้ยนี่ว่าการพูดตรงๆกับเขาก็ดีนะคะว่าแบบว่าพี่มาพูดแบบอย่างเงี้ยมันทำให้หนูรู้สึกเสียความมั่นใจนะมันทำให้หนูรู้สึกแบบ
ใช่ พูดตรงๆใช่ แบบหนูไม่ไม่โอเค
บั่นทอนจิตใจอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เราก็บอกเขาดีกว่าเผื่อเขาอะมองว่าเราไม่ได้คิดอะไรเงี้ยเขาจะได้กลับไปคิดมากขึ้นว่าเฮ้ยเขาทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกแย่ไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
อ่ะสมมติว่าเพื่อนมีกลิ่นตัวหรือว่าแบบกลิ่นไม่พึงประสงค์เงี้ยเราควรทำยังไงถ้ารักเพื่อนนะ
ถ้ารักเพื่อนต้องพูด
ต้องบอก
หรือไม่ก็ซื้อไปเลย สมมติสมมติ มึงยี่ห้อนี้เขาว่าดี
เออ
กลิ่นใหม่กูว่าเหมาะกับบุคลิกแบบมึง ลองดู
ใช่แล้วสิ
อ่ะลองเปลี่ยนโอ้โห
อ่ะนะ
ได้
ต้องเลย
ยังไงล่ะทีเนี้ย
กูไม่เอาก็ต้องพูดมึงไม่ได้นะมึงอยู่ใน
มึงต้องเอา
มึงอยู่ในสังมึงอยู่ในสังคมที่ต้องใช้หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเทมึงต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นอย่างเช่นอาแปรงฟันด้วย <laughs> แล้วก็แบบว่าฉีดโรลออนนิดนึงถ้ารู้ว่าแบบพอมึงรู้มึงรู้ตัวเองว่ามึงคนกลิ่นตัวแรงมึงต้องรักษาสุขอนามัยของตัวเองไม่งั้นอ่ะ
สุขะเออ
<laughs> มันคือการอันเนี้ยอันนี้คือการหวังดีนี่ไม่มองว่าเป็นการบูลลี่นะมันเป็นการเตือนที่ดีเพราะว่าบางโอ้โหบางคนเพื่อนบางคนสวยเลยหน้าตาสวยสดงดงามโอ้โหแต่เดินผ่านปุ๊บนึกว่าแบบวู้ เฮ้ยฉันเข้าไปในโดงเครื่องเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ก็บอกเพื่อนหน่อยว่าแบบว่ามึงไม่ได้แล้วนะมึงสวยมากแต่มึงมีกลิ่นตัวอย่าไปเกรงใจค่ะเรื่องพวกนี้ไม่ควรเกรงใจให้คิดสภาพว่าถ้าเราต้องขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับเขาก็บอกหน่อยว่าแบบว่า
นิดนึง
อืมจุกกูแลกูวางอะไรเงี้ยจุกกูแลใครวะจุกกูแลใครวะเรียกขี้เต่าตุยตุยอันนี้ฉันไม่ได้บูลลี่นะคะแต่ดิฉันพูดเตือนมาว่าอ่ะตัวดิฉันเองตอนเด็กๆเงี้ยแล้วแบบเราตัวอ้วนอ่ะเนอะมันมันมีกลิ่นตัวอย่างเงี้ยเออพอเรารู้อย่างเงี้ยพอเพื่อนบอกปุ๊บเราก็ไม่โกรธเราก็แค่มาปรับปรุงว่าเฮ้ยเพื่อนเตือนด้วยความหวังดีนี่เพราะว่าแบบเราต้องแบบอยู่ในสังคมที่มีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบดูแลตัวเองให้สะอาดขึ้นใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่ดีขึ้น
<laughs> จิกุแล อืม อืม อืม
แค่นั้นเองเพื่อทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนมั่นใจในกลิ่นเขียวๆตัวเอง
อ่า
<laughs> ก็
อาจจะมองว่าตรงนั้นคือเป็นฟีโรโมนของเขาหรือเปล่า
เราแบบนี้ก็ได้ค่ะตอนเช้าๆตื่นมาแล้วแบบรูดอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> smell welcome หรือเปล่า
แต่นอนห้องแอร์นะ
จะบูลลี่แล้วเนี่ย
ไม่ใช
เดี๋ยวต้อ่งถามว่าบูลลี่ลองดูนะคะทุกคนเป็นวิธีเช็คว่าเราจะมั่นใจตอนเช้าหรือยังคือแค่นี้ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ
อ่าสุดท้ายการเป็นการ save น้ำใจคนอื่นนะก็ตรึกตรองดูนิดนึงว่าพูดไปแล้วผลดีกับผลเสียอะไรเยอะกว่ากัน จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้วุฒิภาวะก็ไม่ค่อยเกี่ยวหรอก ก่อนจะพูดอะเนาะ
ต้องคิด
คิดคิดเยอะๆช่วงเพราะว่าคนไทยเป็นแบบคนเซนซิทีฟ
เป็นคน sensitive แล้วเป็นคนเป็นคนไม่คิดอะไรเยอะด้วยความที่พอไม่คิดอะไรเยอะเกินมันกลายไปไม่คิดเลยไม่คิดเลยค่ะ
ใช่ ใช่ คิดก่อนพูดเสมอ บางอย่างมันก็ไม่ใช่หน้าที่เราอะที่เราจะพูดอะเนาะ
ใช
คือถ้าเกินหน้าที่ก็ตีปากเด้อเนาะเอาค้างไปแล้วคนนี้ค้างไปแล้วค้าง
่ ค่ะค่ะ
เออ
สนุกนะคะประเด็นเนี้ยดี
เราต้องลงลิฟต์แก้วแล้วปะไปพี่ตี้หนูกดฉัน
เออใช่ดูงาน
มา